สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับผมปาล์มก็มีไม้เข้ามาใหม่อีกแล้วครับผมคลิปนี้จะเป็นไม้ราคากระถางละ150 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสั่ง10กระถางแถมให้1กระถางนะครับผมเป็นไม้ไซส์กระถาง6 นิ้วนะครับผมฟอร์มสวยสีสวยได้มาหลากหลายสายพันธุ์เลยนะผมแนะนำว่าอย่ากอคลิปนะผมเดี๋ยวจะพลาดไม้สวยๆนะผมก่อนที่จะชมไม้สวยๆนะผมวันนี้ปาล์มมีปุ๋ยสูตรพิเศษสำหรับใส่ต้นโกสนมาฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมนี่ครับ ปุ๋ยสูตรพิเศษสำหรับใส่ต้นโกสนนะครับผมรับรองว่าใส่แล้วโตเร็วยอดเดินดียอดแตกเร็วแตกพุ่มเร็วนะครับผมเห็นผลภายใน10 วันนะครับผมนี่ครับปุ๋ยสูตรพิเศษสำหรับใส่ต้นโกสนนะครับผมปาล์มให้ในราคากิโลละ250 บาทนะครับผมรวมส่งนะผมคุณลูกค้าท่านไหนที่ อยากได้ปุ๋ยนะผมก็สั่งได้เลยนะครับผม
ครึ่งโลเราก็ขาย
ครึ่งโลปาล์มก็มีแบ่งนะผมครึ่งกิโล150 บาทส่งฟรีนะครับผม1กิโล250 บาทส่งฟรีนะผมขอบอกว่าใช้ดีมากนะครับผม
รับประกันเลย
รับประกันเลยนะครับผมเห็นผลภายใน10 วันนะครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเริ่มกันที่ต้นไม้สวยๆกันเลยนะครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าท่าฉลอมนะผมใบใหญ่ๆกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะผมมาในไซส์กระถาง6 นิ้วนะผมราคา150 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมสั่ง10กระถางแถมให้1กระถางนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าฉลอมนะครับผมนี่ครับสวยงามมากนะครับ
ยิ้มอะไร
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าสายลุงสยามนะผมฟอร์มกอมี2ช่อใหญ่ๆเลยนะผมพุ่มใหญ่ๆเลยนะผมสามารถอยู่แดด แรงๆได้นะผมสำหรับสายลุงสยามนะผมแต่แนะนำให้ค่อยๆขยับน้องออกแดดนะครับผมนี่ครับสายลุงสยามนะผม150 บาทนะครับผมสวยงามมากนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตัวเงินนะผมตัวเงินสวยงามมากนะครับผมสีสดสีสวยเลยนะผมใบจากโคนถึงปลายยอดก็ไม่มีหล่นเลยนะผมแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผมนี่ครับตัวเงินนะครับผม สวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมโอ้โหกัดสีเหลืองละมุนลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าลำนาลายนะครับผมนี่ครับลายสวยมากเด่นมากนะครับผมนี่ครับใบใหญ่ๆกัดสีสวยๆกัดลายสวยๆเลยยอดเดินดีอย่างแน่นอนเพราะว่าทางเราใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะครับผม่
ใช สูตรพิเศษ
ขอบอกว่าใส่แล้วเห็นผลอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ครับดูยอดนะครับผมไม่เกิน10 วันเห็นผลอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ครับ ลำนาลายนะครับผมสวยงามมากนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสมฤดีนะครับผมสมฤดีนะผมเป็นไม้ที่ค่อนข้างมีจำนวนน้อยนะครับผมแนะนำให้คุณลูกค้ารีบเก็บได้เลยนะครับผมต้นนี้สมฤดีนะครับผมไซส์กระถาง6นิ้วนะครับผมสวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบ่อทองนะผมความสูงของบ่อทองต้นนี้ก็ประมาณ30เซนติเมตรได้เลยนะผมใบกลมกัดสีเหลืองละมุนมองแล้วสบายตาแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ครับดูยอดครับผมยอดสวยมากนะครับผมนี่ครับบ่อทองนะผมสวยๆเลยนะผมนี่ครับ ในไซส์กระถาง6นิ้วนะผมฟอร์มสวยสีสวยนะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้สีสง่านะครับผมสีสง่าใบกลมกัดสีชมพูเข้มสวยๆเลยนะครับผมฟอร์มดีสีสวยนะครับผมนี่ครับสีสง่านะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ เทพรักษานะครับผมความสูงของเทพรักษาต้นนี้ก็ประมาณ40เซนติเมตรได้เลยนะครับผมกัดสีสวยงามมากนะครับผมเทพรักษานะครับผมสวยๆเลยนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมเทพรักษานะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าราศีเมษนะครับผมลักษณะของสีลักษณะของใบสวยงามมากลายสวยๆลายของเขานี่เหมือนกับเปลวไฟเลยนะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ครับราศีเมษความสูงก็ประมาณ35เซนติเมตรได้เลยนะครับผมราศีเมษนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเพชรพังงานะครับผมนี่ครับสวยงามมากนะครับผมนี่ครับกัดสีแดงสดๆแบบนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่าเพชรพังงานะครับผมสวยงามมากความสูงประมาณ40เซนเลยนะครับผมสำหรับต้นนี้นะครับผมสั่ง10กระถางแถมให้1กระถางนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมเพชรชมพูนะครับผมใบใหญ่ๆกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับเพชรชมพูนะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะผมรับประกันต้นไม้ให้ทุกต้นนะครับผมถ้าเสียหายทุกกรณีทางเรารับเคลมให้นะครับผมต้นต่อไปครับ ต้นนี้มีชื่อว่ารัศมีจันทร์นะครับผมสวยงามมากนะครับผมใบกลมลายสวยสีสวยนะครับผมรัศมีจันทร์ไซส์กระถาง6นิ้วนะครับผม150 บาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าอุดมสุขนะครับผมใบจากโคนถึงปลายยอดใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์สวยงามนะครับผมนี่ครับอุดมสุขนะครับผม10กระถางแถม1กระถางนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่ารวยทันใจนะผมรวยทันใจความสูงของเขาก็ประมาณ40เซนติเมตรได้เลยนะครับผมกัดสีสวยฟอร์มสวยใบไม่มีหล่นไม่มีร่วงเลยนะครับผมนี่ครับรวยทันใจนะครับผมสวยงามมากนะครับผม
รวยทันใจแล้วต้องรวยไม่หยุดค่ะ
ต่อไปครับผมรวยทันใจไปแล้วก็มาที่รวยไม่หยุดนะผมต้นนี้มีชื่อว่ารวยไม่หยุดนะผมพุ่มใหญ่ๆเลยนะผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะผมฟอร์มสวยชื่อไพเราะนะผมลักษณะของใบสวยงามมากลายของใบสวยงามมากนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารวยไม่หยุดนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีครองใหม่นะครับผมใบกลมกัดสีกัดลายได้เด่นมากนะครับผมกัดสีออกไปทางสีชมพูนะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมฟอร์มสวยสีสวยนะครับผมนี่ครับเศรษฐีครองใหม่นะครับผมสวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าบางกอกนะครับผมบางกอกต้นนี้เป็นใบกลมกัดสีแดงลายกระหนกสวยงามมากนี่ครับดูยอดนะครับผมยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยนะครับผมต้นนี้บางกอกนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีใหม่นะครับผมสวยงามมากกัดสีชมพูละมุนสวยๆเลยนะครับผมลายเด่นชัดเจนสวยๆเลยนะครับผมเศรษฐีใหม่นะครับผมในไซส์กระถาง6นิ้วนะครับผมราคา150 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสั่ง10กระถางแถม1กระถางนะครับผม
มีแต่ไม้สวยๆเลยจ้ะวันนี้
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าสร้อยระยะนะครับผมไซส์กระถาง6นิ้วต้นนี้มี2ช่อเลยนะครับผมลักษณะจะเป็นฟอร์มพุ่มแบบนี้เลยนะครับผมสร้อยระยะนะครับผมสวยงามมากนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าต่างหูชาววังนะครับผมต้นนี้มี1 2 3 4 5 ช่อ5ยอดเลยนะครับผมต่างหูชาววังนะครับผมกัดสีสวยงามมากนะครับผมต่างหูชาววังนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าพระนะผมท่าพระ เริ่มมีจำนวนน้อยแล้วนะผมแนะนำให้คุณลูกค้ารีบเก็บได้เลยนะผมเพราะว่าเป็นไม้มีจำนวนน้อยแล้วก็ค่อนข้างหายากนะผมสำหรับท่าพระนะผมนี่ครับสวยๆเลยนะผมต้นนี้ ใบไม่ได้หล่นนะผมคือว่า นี่ครับไม่มีใบหล่นเลยนะผมก้านของเขาไม่มีใบหล่นเลยนะผมนี่ครับ สวยงามมากนะครับท่าพระนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพระยาเพชรนะครับผมสวยๆเลยกัดสีกัดลายได้สวยงามมากนะผมต้นนี้พระยาเพชรนะครับผมสวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ายูโรป้านะผมยูโรป้าไซส์กระถาง6นิ้วแต่ ขนาดของต้นนี้ไปอยู่ที่ไซส์กระถาง8นิ้วแล้วนะผมสามารถเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับผมยูโรป้านะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมชมพูทวีปนะผมสวยงามมากใบไม่มีหล่นเลยนะผมกัดสีชมพูสวยงามมากนะผมชมพูทวีปนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ดาราจันนะผมดาราจันปาล์มโพสไปที่ Facebook นะผมคุณลูกค้าแย่งกันเลยนะผมดาราจันเป็นไม้ที่มีจำนวนจำกัดนะครับผมเพราะว่ามีจำนวนน้อยนะครับผมรีบเก็บได้เลยนานๆจะได้มา1ครั้งนะผมสำหรับดาราจันนะครับผมรีบได้รีบเลยนะผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าวาสุกรีนะครับผมสวยงามมากความสูงของต้นนี้ก็ประมาณ40เซนติเมตรได้เลยนะครับผมมีชื่อว่าท่าวาสุกรีนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมโอ้โหกัดสีสวยเลยความสูงประมาณ40เซนติเมตรได้เลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าอรุณรัศมีนะครับผมสวยงามมากนะครับผมนี่ครับดูยอดเดินดีลายสวยใบสวยนะครับผมใบกลมสวยงามมากนะครับผมอรุณรัศมีนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสายลุงทองคำนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยใบยาวปลายใบบิดเล็กน้อยนะครับผมต้นนี้สายรุ้งทองคำนะครับผม150 บาทนะครับผมสวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้โอ้โหสีสวยงามมากต้นนี้มีชื่อว่าลุงละวีนะครับผมลุงละวีนะครับผมในไซส์กระถาง6นิ้วนะครับผมฟอร์มสวยสีสวยนะครับผมลุงละวีนะครับ ต้นนี้พิเศษเลยต้นนี้มีชื่อว่าพระจันฉายนะครับผมพระจันฉายต้นนี้อยู่ในไซส์กระถาง8นิ้วนะครับผมสวยงามมากให้ในราคาเท่ากันเลยนะผมราคาอยู่ที่150 บาทนะครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมต้นนี้พระจันฉายนะครับผมสวยๆเลยนะครับ
ปิดท้าย
ปิดท้ายด้วยต้นนี้ครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพรหมขจรนะครับผมสวยงามมากนะครับผมพรหมขจรนะครับผมสวยๆเลยเป็นไม้ใหม่นะครับผมที่เพิ่งเปิดตัวเลยนะครับผมพรหมขจรนะครับผมอยู่ในไซส์กระถาง8นิ้วนะครับผมนี่ครับรีบได้รีบเลยนะครับผมพรหมขจรนะครับผม คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม10 กระถางแถม1กระถางนะครับผมแล้วก็อย่าลืมปุ๋ยนะครับผมปุ๋ยนี่ใช้ดีมากปาล์มรับประกันได้เลยนะผมปุ๋ยกิโลละ250 บาทส่งฟรีนะผมสั่งได้เลยนะผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ